สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะคลิปนี้ก็สิมารีวิวของพระประแดงอาเขตเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าห่างหายมานานที่ว่าบ่ได้มา ตรงนี้ก็เป็นแยกพระประแดงอาเขตเนาะทุกคนเนาะ โอ้ก็ตีแต่หลายเขาเจ้าโอ้ตกกระจายเบียร์หก <laughs> แกฝั่งตรงข้ามก็ไปทาน้ำเนาะทุกคนทางนั้นก็ไปสมุทรเจดีย์ ส่วนมาทางนี้ก็ไปดาวคะนองเนาะทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวบ้านนาอยู่แยก พระประแดงอาเขตเนาะทุกคนเนาะ โอเคในบรรยากาศยามแลงก็เป็นประมาณนี้เนาะ พระประแดงอาเขตเดี๋ยวคลิปนี้สิลองเดินเข้าทางในเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเดินเข้าข้างในก่อน เพราะข้างในฝั่งในสิเป็นขายของเนาะมันสิย้อนสอน เดี๋ยวขอเดินเข้าข้างในก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะทุกคนหลังจากนี้บ่าวบ้านนาก็สิลองเดินไปโซนนี้ลองเบิ่งเนาะหลังจากที่ว่ามาหลายรอบแล้วบ่เคยเดินฝั่งนี้เนาะ มีแต่สิเดินฝั่งร้านค้า โอ้มีขายผ้าม่านนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็สิมาแสงแดดมันก็สิย้อนสอนหน่อยเด้อ เดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้ก็สิเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าสิเอา แสงลงต่ำๆนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สิเป็นร้านขายของเดินไปทางตลาดเนาะฝั่งนี้สิเป็นขายของ พวกกับข้าวกับน้ำนะทุกคนเนาะ บริษัท โอ้จะมีแถวนี้จะมีบริษัทจัดแรงงานต่างด้าวนำ ก็มาติดต่อได้แถวนี้นะเนาะทุกคนเนาะ โอ้แถวนี้สายโทรศัพท์แต่ว่าเขาเจ้าก็ปิดไปเนาะทุกคนมันก็เงียบเหงาแต่ก่อนก็สิมีคนขายหลาย เห็นเนาะแถวนี้เพิ่นที่ว่าเพิ่นปล่อยผ้ากันสำหรับเซียนผ้าเนาะทุกคนเนาะแต่ผู้ใดเป็นเซียนผ้าก็น่าสิเข้าใจเนาะแถวนี้เพิ่นสิ ปล่อยผ้าเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเดินไปทางเวรายการเวทีไทยก่อนเนาะตอนนี้แดดมันลงแฮงๆ โอ้มีแขนยาว แขนยาวตัวเท่าไหร่ครับ
140
อ๋อ
ลดได้พี่จะเอาผมพิเศษให้
อ๋อครับผมครับผม
120พอนะจ๊ะ
<laughs> นี่ก็ โอ้ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวสิดูใส่ติดฟิล์มนะทุกคนเนาะเราสิเรามาติดฟิล์มโทรศัพท์
เพราะว่าเราขายราคาเดียว ราคาเดียว 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ ของดีเราก็มีรถเครื่องบิน
ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးလွတ်လပ်ပြီးတရားမျှတတဲ့ဒီမိုကရေစီလမ်းကြောင်းပေါ်ကိုပြန်ရောက်ဖို့အတွက်
ส่วนนี้ก็จะมีประเภทขายของเก่าเนาะทุกคนเนาะขายของเก่าเขาก็สิเดินมาเรื่อยๆว่ามันก็สิมีขายมาตลอดแต่ก่อนบ่มันเคยมาซื้อขากล้องเนาะ
ခြေတန်း ကနေပြီးတော့အသက် ကိုပမာဏ မထားဘဲနဲ့ ရဲရဲ ဝံ့ရက် ဒီကာကွယ်ပေးနေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ PDF ရဲဘော် များအတွက်
ก่อนเนาะนี่ก็เป็นรองเท้า
အမှန်တကယ်အရေးကြီးလိုအပ်နေတဲ့ပြည်စံရိတ်ခါ နဲ့ပြည် ပစ္စည်းများ ဝယ်ယူရအတွက်ကျွန်တော်တို့အလှူခံထွက်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။မိမိတို့နိုင်ငံမိမိတို့လူမျိုးမိမိတို့တိုင်းရင်းသားများမတရားတဲ့စစ်အာဏာရှင်စနစ်အောက်ကနေအမြန်ဆုံးလွတ်မြောက်နိုင်ရန်အတွက်အသက်ပေးပြီးတော့ကာကွယ်ပေးနေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ PDF ရဲဘော်များအတွက်
โอ้นี่เครื่องเสียงใหม่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
အရေးကြီးလိုအပ်နေတဲ့ပြည်စံရိတ်ခါနဲ့ဆေးပစ္စည်းများဝယ်ယူရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့အလှူခံထွက်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
โอ้เก่าอ่ะ
မိမိ နိုင်ငံမိမိတို့လူမျိုး
อย่างเท่เลยทุกคน300
မိမိတို့ညီကိုမောင်နှမများအတွက်
โอ้300ฮะซื้อไปแล้วก็
ကောင်းမှုကောင်းမှုလာမှု
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนหยังใส่นะทุกคนเนาะ
အပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ
ซื้อขยายมาใส่ใหม่จัดใหม่แต่งใหม่เลยโอ้สุดยอดเท่อะ300
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံတော်
ตัวละ300 บาทเท่เท่เท่อย่างเท่เลย
ပြန်တော့ပြန်ရဖို့အတွက်မတရားတဲ့စစ်အာဏာရှင်ကိုအနစ်ပါမကျန်တိုက်ထုတ်တွန်းလှန်ပေးနေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ PDF ရဲဘော်များအတွက်ကိုကြီးကျမ ချင်းစိတ် ချမ်းသာခြင်း နဲ့ပြည့်စုံကြ ပါစေ
นี่นะทุกคนแต่กันนี้ก็จะเป็นของพี่มอนพี่น้องชาวเมียนมาเฮาเนาะเพิ่นระดมทุนแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นระดมทุนไปเกี่ยวกันหยังแต่ก็คือว่าต้องไปเกี่ยวกับผู้รักษาคนเนาะ
ခုလိုလာရောက်
น่าสิประสบภัยในครั้งนี้
ကိုကြီးကျမချင်းစိတ်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့လုပ်ငန်းကိုင်ငန်းများနဲ့အဆင်ပြေကြပါစေ။ခိုင်းပြီးသူကြီးများလည်းပေါက်ကြပါစေဗျာနော်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးလွတ်လပ်ပြီးတရားမျှတတဲ့ဒီမိုကရေစီလမ်းကြောင်းပေါ်ကိုပြန်ရောက်ဖို့အတွက်ခြေလမ်းကနေပြီးတော့အမှန်တကယ် အရေးကြီးလိုအပ် နေတဲ့
โอเคเดี๋ยวเราก็จะช่วยระดมทุนกับพี่เขานะทุกคน
ပြည် စံရိတ်ခါနဲ့ဆေးပစ္စည်းများဝယ်ယူရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့အလှူခံထွက်နေဖြစ်ပါတယ်။သာဓုပါဗျာသာဓုပါခုလိုလာရောက်လဲကျွန်တော်ဒီကိုမောင်နှမများအားလုံးကိုကြီးကျမချင်းစိတ်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေ။
โอ้เพิ่นระดมทุนก็ไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยแต่บ่าวบ้านนาก็จะบ่ถ่ายแบบโฟกัสนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอเดิน ชมของสื่อของกันเนาะทุกคนเนาะของที่มาขายในงาน ก็ว่าช่วย กันเนาะทุกคนเนาะโอเค ขายแยกชุดใช่ไหม
ตัวไหนฮะ
ถ้าเป็นพวก
ครับตัวเลย
ขายเป็นตัวตัวนะอ๋อ
ขึ้นเขาทุกวันเลยอ่ะ
อันนี้เป็นกล้องฟิล์มเหรอ
กล้องดิจิตอลจ้ะพี่
อ๋อ
50 บาทจ้า 3,500ครับ
แต่การใช้งานมันก็ได้
มันร้อน
ได้ครับ
จะไปหาเคสให้แกก่อนจะถ่ายเปล่าวะ
เมาส์ยังสวยอยู่เลย
อ๋อ
แทบไม่ได้ใช้เลยครับ
ครับผม
เลนส์เดิม 18-70 แค่เลนส์อย่างเดียวก็เกินราคาแล้วครับ
ครับผม อ๋อสวยสวยแคนนอนอย่างสวย
แบบนี้เราควรจะเขียนว่าอะไรดี ขออนุญาตถาม สวยครับ มีที่ชาร์จให้ครับ
ครับ
ขออนุญาตโพส
แบตโอเคเนาะ
แบตนี่ตั้ง2 อาทิตย์แล้วครับ ไม่บวมนะพี่ถ้าบวมมันจะออกยาก
อ๋อ เห็นเนาะของที่ขายพวกกล้องนะมันก็ของสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้สวรรค์ มีเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอย เครื่องปั๊ม ไอ้ขากล้องในขายบ่
ครับขายครับพี่
เท่าไหร่
มันแยกกันนะพี่ อันนี้50ผมขายขา20แล้วกันพี่70พี่
อ๋อมันขายแยก
อันนี้มือสอง แต่ข้างบนเป็นมือหนึ่ง
เฉพาะฐานอย่างเดียว
ขายเอาไป20ก็ได้พี่
<laughs> ไหนมันเป็นยังไง อ๋อ
ไม่เอาไปนี่ไปด้วยเหรอพี่ มันยืดได้นะแข็งด้วยนะ อันนี้หัวบอลนะพี่
อ๋อ
50
โอเค ทุกคนบอกว่าน่าจะซื้อขาตั้งกล้องเนาะขาตั้งกล้องว่ามันจะ เอาก็มาซื้อแถวนี้ได้เนาะทุกคนเนาะบ่ของที่บ่แพง ของใดที่ว่ามันบ่สำคัญปานใดเราก็บ่จำเป็นต้องซื้อแพงเนาะทุกคนเนาะ พวกขาตั้งมันก็ใช้ได้เนาะแต่พวกไฟเราต้องหาแบบดีๆเนาะที่มันเชื่อมต่อกัน
ได้เอาเป็นโลไหม
แล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ที่บ่าวบ้านนาถ่ายบรรยากาศยามแลงของตลาดพระประแดงอาเขดก็สิประมาณนี้เนาะ สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ โอเค ขอเดินทางกลับบ้านก่อนเนี่ย ก็ตรงหน้าเป็นพระประแดงอาเขด สวัสดี สบายดีทุกคนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ที่บ่าวบ้านนาถ่ายบรรยากาศก็เดินตลาดก็ได้ เสื้อผ้าก็ได้ ขาตั้งกล้องเนาะทุกคน หลายอย่าง แต่ว่าตอนนั้นบ่าวบ้านนาก็บ่ได้ถ่ายนะว่ามีหยังแหน่สิซื้อไป โอเค เพื่อนๆ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ